สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันนะคะ แล้วก็มาชมรถนะคะ สวยๆก่อนส่งมอบให้ลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถยนต์ Honda Civic ehev รุ่น ehev Plus นะคะ คันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคายังไม่รวมค่าสีนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้ค่ะเป็นสีดำมุกค่ะ จะมีค่าสีบวกเพิ่มอีก หกพัน บาทนะคะ ก็สำหรับตอนนี้นะคะมีรถพร้อมส่งมอบเลยสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการที่จะขับรถยนต์ Honda Civic ที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะ แนะนำเลยนะคะ รุ่นนี้คุ้มค่าอยู่นะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถลูกค้ามะนาวเองค่ะ เดี๋ยวมะนาวจะเช็คในส่วนของความเรียบร้อยนะคะ ของรถยนต์แล้วก็เรามาเช็คกันแต่ละจุดนะคะ ว่าคันนี้ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากภายนอกนะคะ ด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเดิมๆเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรติดตั้งเพิ่มเติม แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้ามะนาว เลือกความเข้มนะคะของฟิล์มบานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคันนี้นะคะมะนาวให้ฟิล์มเป็นของ สาม เอ็ม Ceramic S Edition นะคะ ก็จะรับประกันให้ทั้งหมด เจ็ด ปีเลย คันนี้ไม่ได้ติดตั้งในส่วนของสเกิร์ตรอบคันเพิ่มเติมนะคะแล้วก็คันนี้นะคะ ที่มะนาวให้ของแถมลูกค้าเพิ่มเติมก็จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ หน้าตาสปอยเลอร์จะเป็นลักษณะนี้เลย ซึ่งทำสีดำนะคะ ก็กลมกลืนไปกับรถยนต์เลยนะคะ สปอยเลอร์ก็จะเป็นทรงคล้ายๆกับของ อาร์ เอส นะคะ ก็ชิ้นส่วนนี้ก็จะมีการคุ้มครองนะคะ จากประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะคะ บริเวณด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย คันนี้ไม่ได้ติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยสองจุดเพิ่มนะคะแล้วก็จะมีของแถมอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอนรองคอนะคะ นวมหุ้มเบลต์เนาะ ถาดท้ายนะคะ สำหรับรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ ehev นะคะ ก็จะมีเป็นชุดปะยางให้นะคะ จะไม่มียางอะไหล่นะ สำหรับเครื่องยนต์ ehev สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเดินทางมารับเองนะคะ ที่โชว์รูมเนาะ ก็มาตรวจเช็คความเรียบร้อยได้ค่ะ ก่อนส่งมอบรถแล้วก็คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน อ่ะ รถภายนอกสีดำนะคะ ภายในจะเป็นสีเบจนะคะ แบบนี้เลย ซึ่งเบาะนั่งนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สเปคนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่น ehev Plus นะคะ ของ ehev Civic นะ ก็จะมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยพร้อมกับ ยู เอส บี นะคะ ให้อีกสองตำแหน่งนะ คันนี้ก็ปูผ้ายางเรียบร้อยนะคะ ปูผ้ายางให้แล้วเรียบร้อยเนาะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะมะนาวแถมเป็นในส่วนของคิ้วบันไดแบบสแตนเลสให้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ก็ติดทั้งหมดด้วยกันสี่ชิ้นนะคะ เรียบร้อยเนาะ ถัดมานะคะ บริเวณนี้จะเรียกว่าแป้นวางเท้าแบบสปอร์ตนะคะ ซึ่งตรงนี้มะนาวก็แถมเพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ เบาะหนังนะคะ สีเบจแบบนี้เลย เบาะนั่งปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งโดยสารด้านหน้าเลย ก็รายการของแถมถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกล้องบันทึกโมดูโลนะคะ กล้องบันทึกหน้ารถของโมดูโลแท้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย พร้อมกับ memory นะคะ ก็ติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ก็พร้อมส่งมอบได้เลย นี่ก็จะเป็นหน้าตานะคะ ลักษณะภายในของรถยนต์ Civic ehev รุ่น อี แอล Plus นะคะ มี Honda Sensing มาให้นะคะ มีโหมดการขับขี่ สาม โหมด ประหยัดนะคะ ถึง ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรเลย เครื่องยนต์ สองพัน นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะ เดี๋ยวมะนาวสตาร์ทให้ดู เก็บเสียงได้ดีขึ้นเลยนะคะ สำหรับรถยนต์ Honda Civic ก็สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้ามะนาวก็แบบเน้นความเรียบๆนะคะ เรียบๆเดิมๆ ตอนนี้สีขาวมุกก็มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาชมคลิปเนาะ เราสนใจรถยนต์ Honda Civic ehev นะคะ สามารถทักเข้ามานะคะ แอดไลน์มะนาวมาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ทุกอาชีพเลย อยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่มาคุยกันนะ และที่สำคัญนะคะ สำหรับลูกค้าที่จองรถนะคะ โอนจองรถมะนาวจะฟรีในส่วนของเคลือบเซรามิกให้เลยนะคะ ก็เป็นโปรนะคะที่จัดอยู่ณตอนนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะว่ามะนาวจะมาถ่ายรถรุ่นไหนให้ได้ชมนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ